สวัสดีเช้าอันสดใสของวันที่ เก้า นะครับ วันนี้เรากำลังจะไปที่เขาค้อนะครับ ดูตาด้วยเพิ่งตื่น เดี๋ยวขับรถก่อนประมาณ สี่ร้อย กิโล
สำหรับใครที่ขับผ่านทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดนะครับ ก็จะเจอกับร้านนี้เลย ข้าวหอมแกงอร่อยนะครับ อาหารอร่อยราคาดีมากครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Preme Cafe นะครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศกัน
สถานีต่อไปคืออำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกศรีดิษฐ์นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หนึ่งของอำเภอเขาค้อนะครับ เป็นป่าสมบูรณ์ที่มีสัตว์อาศัยอยู่ด้วยนะ โดนบังคับให้มาถ่ายนะครับวันนี้ และข้างหลังผมของผมนะครับ คือน้ำตกศรีดิษฐ์นะครับ เป็นน้ำตกที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปีนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้ครับ ตามป้ายก็จะตรงนั้นก็จะมีคกพลังน้ำนะครับ แล้วก็บ้านพักก็ห้ามเอาไก่เข้าไปปิ้ง เดี๋ยวไปนั่งคอ ว้าว แต่ก็มีสะพานให้เราเดินข้ามได้ง่ายนะครับ อันนี้มาดูน้ำตกจากอีกมุมหนึ่งนะครับ น้ำตกศรีดิษฐ์นะครับ ใครที่มาเขาค้อนี่ห้ามพลาดนะครับ ที่นี่เป็น เส้นทางธรรมชาตินะครับ เป็นน้ำตกธรรมชาตินะครับ ก็มีความสวยงามมากๆจริงๆ ตรงนี้นะอุณหภูมิน้ำน่าจะประมาณหนึ่งองศา น้ำก็จะไหลมานะครับ มันก็จะมีพวก จระเข้น้ำตกอะไหล ต้องระวังต้องระวัง
เช้าวันที่สองนะครับ ที่พักก็จะมีเบรคฟาสต์ให้นะครับ แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อครับ ไปที่ภูทับเบิกนะครับ ซึ่งเส้นทางก็ค่อนข้างจะชันนะครับ ก็ให้เตรียมตัวกันมาด้วยนะครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ยอดภูคาเฟ่นะครับ ก็เราขึ้นมาบนภูทับเบิกแล้ว ใช้เวลาประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าจะมาถึงตรงยอด ข้างหลังนี้นะครับจะเป็นผาหัวสิงห์นะครับ ก็มีความสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราจะไปชมวิวตรงนั้นกัน แต่ว่าก่อนหน้านี้ไปกินคาเฟ่ก่อน ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ผาหัวสิงห์นะครับ ก็ผาหัวสิงห์จะอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันไม่ให้เข้านะครับ ต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่เพื่อเข้าไปตรงนั้นนะครับ น่าจะอันตรายนะครับ ส่วนข้างหลังผมก็เป็นวิวของผาหัวสิงห์ครับสำหรับใครที่มาภูทับเบิกนะครับ ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ ที่นี่ผาหัวสิงห์สวยมากๆ แล้วก็บรรยากาศดีอุณหภูมิตอนนี้ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเองครับ
จากผาหัวสิงห์นะครับ ขับรถต่อมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมากันที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ก็คือเราจะมาดูลานหินปุ่มกันนะครับ ส่วนคุณลุงที่เดินนำอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อว่าคุณลุงเผชิญนะครับ จะเป็นไกด์นำเที่ยวของเราในทริปนี้นะครับ ซึ่งคุณลุงก็จะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวต่างๆครับ ที่เกิดขึ้นในแต่ละจุดนะครับ แล้วก็แนะนำทางนะครับ ให้เดินไปอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายนะครับ นอกจากนี้นะครับ คุณลุงยังแนะนำจุดถ่ายรูปสวยๆนะครับ แล้วก็เป็นตากล้องให้กับพวกเราอีกด้วยนะครับ
อันนี้ธงมันมันมีประวัติอะไรไหมครับ
ธงตัวนี้เนี่ยสมัยก่อนนี่เขาล้มกับรัฐบาลนะชนะรัฐบาลก็เลยเอาธงแดงปักไว้ตัวนี้
อ๋อ
หลังจากไอ้ มาเจรจายกเลิกตัวนี้ไปก็เลยเอาธงชาติมาปักแทนนะ สมัยก่อนจะเป็นธงแดงนะแต่เป็นธงนี้
อ๋อ
คอมมิวนิสต์นะครับ
ปุ่มหมดเลย ปุ่มแล้วก็เป็นร่อง
เป็นกลุ่มเป็นร่องร่องนี่เป็นพันร่องนะครับ
โอ้โหตรง โอ้โห
ให้น้องดูนะอ่าลึกมากน้องดูนะหินก้อนนี้เป็นช้างนะดูดีๆ
ลึกลึกมาก ว้าว
ปีที่แล้วที่น้องเห็นเนี่ยคนที่เขาถ่าย ตกตรงนี้
โอ้โห
อ่าตกตรงนี้เพราะว่าขี้เกียจอ้อมตรงนี้รับตรงมาเลยลงไปเลยนะ
โอ้โห
อันนี้สิบห้าเมตรนะต้องให้กู้ภัยมา มาเอาเชือกมัดตัวนี้ลอยตัว
โอ้โห
เข้าไปเอานะครับ
อ๋อที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอคะ
ใช่
ได้หินมันแบบเป็น ดูดิ
เป็นปุ่ม
ปุ่ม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  ตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับ เราอยู่กันที่ ลานหินแตกนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าลานหินแตกเนี่ย มีลักษณะเป็นยังไงนะครับ เราเดินมาในลานหินแตกนะครับ จะเห็นว่าแถวนี้ก็ยังมีหินปุ่มเล็กๆอยู่นะครับ ก็สวยงามมากนะครับ หินพวกนี้ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ
หินพวกนี้นะครับเกิดจากกระบวนการกัดเซาะแล้วก็กัดกร่อนนะครับของน้ำกับลมเป็นเวลาหลายร้อยล้านปีนะครับ
นี่น่าจะเป็นลานหินแตกที่ไม่ได้เรียกว่าลานหินปุ่มเพราะว่า ร่องแตกเยอะกว่าลานหินปุ่มเยอะเลยนะครับ เจอป้ายแล้ว โอเค โอ้ตรงนี้หินแตกของจริง ก็จะเป็นร่องหินแตกนะครับ ลักษณะประมาณนี้ ลึกลงไปเลย เดินก็ระวังนิดนึงครับ
ตกเย็นเราก็มาเติมพลังงานกันที่ครัวริมน้ำนะครับ เมนูอาหารก็มีตามนี้เลยครับ แต่แอบเผลอกินไปนิดหน่อยนะครับ นั่งชิลยามเย็นนะครับ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศาครับ เช้าวันที่สามเราก็เป็นเมนูไข่กระทะแทนนะครับ เราเดินทางอีกนิดหน่อยเพื่อที่จะไปดูไดโนเสาร์กันนะครับ
วันนี้เป็นเช้าวันที่สามนะครับ ก็ข้างหลังผมจะเป็น Dinosaur Park ตอนนี้ร้อนมากๆ เราเข้าไปข้างในกันดีวะ ตอนนี้เราก็ได้ตั๋ว ไดโนเสาร์มาเป็นที่เรียบร้อย โซนแรกเขามาเมืองอียิปต์เลยนะครับ ตัวนี้ทีเร็กซ์นะครับ ตัวนี้ไข่มันตัวอยู่ในไข่ อันนี้ตัวนี้นี่ตัวกินพืชปะ งดใช้แฟลช ในอุโมงค์ปลามามาอุโมงค์ปลา ไดโนเสาร์ร้องด้วยนะครับ โอ้ยขยับหัวด้วย มันจะหันมากินไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย ใช่ตัวนี้กินพืช แต่อาจจะกินหัวแกไงเห็นเป็นพืช โอ้ย โอ้โห เฮ้ย อุ้ยเฮีย ตกใจ เชี่ยมันหรอก ไอ้สายนี่ยังมีชีวิตอยู่ทุกตัวนะครับ ถ้าเดินไม่ระวังก็โดนมันกัดได้ น่าเหมือนแก โอ้สวยจังเลยครับ ต่อไปเป็นโซนซากุระ สวยมาก นี้ไม่ได้สาวน่ารักได้หมด ตรงกลางกินอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้ ทำเหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงเลยเนี่ย มาแล้วเนี่ยสาวมาแล้ว เดี๋ยวมาแล้ว มายืนนี่แล้ว โอ้ยอ้าปากได้ด้วย เอ้ย <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าโซนหิมะครับหิมะกำลังตกลงมา ตอนนี้ก็มีจัดแสดงหิมะนะครับ หิมะตกมาโห เหมือนอยู่ต่างประเทศ โอ้ย <laughs> ถ้าเป็นตัวจริงนี่กัดหัวแล้วนะ <laughs> น่ารักจะโดนงับหัว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาหมาจิ้งจอกครับ เราจะขอพรจากที่นี่กันนะครับ คือซึเนะนะครับ เป็นเทพเจ้าหมาจิ้งจอกของเทพเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ ความมั่งคั่ง คือเป็นผู้ส่งสารแทนระหว่างเทพกับคนนะครับนี่เราเขียนขอพรมาแล้วที่หมาจิ้งจอกตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปสักการะกันนะครับ ไม่ถึง ไม่ตกใส่หัวมั้งไง โอ้ย เอาเอาแก้วมาก่อนเอาแก้วมา เดี๋ยวน้ำปลาคาร์ฟลงแก้วหมด โอ้ยมันกินอย่างนี้เลยเหรอ โหปลาเยอะมากเลยอะ เด็กๆๆนี้นะครับก็จะเป็น นกไดโนเสาร์ แคสโซเวรีนะครับ ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นไดโนเสาร์ตัวที่เหลือรอดอยู่ในยุคหลังๆนะครับ มีให้อาหารกวาง ยี่สิบบาท ใช่เหรอ โอ้กวางอยู่นู่น กวางตัวผู้มีเขา ใช่ไหม โห ญี่ปุ่น เราจะเอาชีวิตรอดจาก เขาวงกตที่อยู่ที่ประเทศอียิปต์ เอาแล้ว โดนแน่
ต้องเซ็ตผมก่อนนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิว เฮ้ยหนีไปเลย กูไปโผล่ไหนเอ้าไปเรื่อยๆเลย มาแล้วมาแล้ว เอาหลุดหลุดมาดิ
ตอนนี้เราก็รอดมาจากเขาวงกตแล้วนะครับ สุดยอด Amazing Dinosaur นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในดงคนป่า ที่จับไดโนเสาร์มาเพ้นอู้ในกล้องสวยมากเลยอ่ะ แอบอุ้ย นี่ครับคน คนที่จับมาเพ้นตัวนี้นี่เอง โอ้ดูดิดูในกล้องดิ
หลังจากที่เราดูไดโนเสาร์แล้วเราก็กำลังจะไปที่คาเฟ่น้องแกะกันนะครับ
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ม่อนแกะเขาค้อนะครับ ขึ้นป้ายไปเลย เราจะมาดูแกะกันนะครับวันนี้มาเดินเข้านี้ได้มานี่เนาะ โอ้ยมันกินน้ำอ่ะ หน้าเหมือนจีเลย
ลึกมาก
จุ่มเขาตูดแกะเหรอ
มือหายไปทั้งมืออ่ะ คนที่ฝั่งเรากำลังวิ่งมาเนี่ย
<laughs>
ไม่อยากเล่นด้วยแล้ว
แกนี้เลย นี่เป็นบริเวณหน้าบ้านฮอบบิทซึ่งข้างในฮอบบิท ขโมยแอปเปิลไว้เต็มเลยโอ้โห แอบขโมยแอปเปิลไว้เต็มเลยเดินมาอีกหน่อยหนึ่งครับก็จะเห็นวิวแล้วก็มีชิงช้า เอาไว้โลนะครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่นาฮีรีสอร์ทนะครับอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะ เป็นของลุงโทนี่ครับ หิวข้าว นั่งไหนได้บ้างครับ
ข้างในเลยลูกป่ะ นึกว่าเกาหลีเฮียนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันใน ร้านของลุงโทนี่นะครับ
ให้ลุง ให้ลุงอวยพรวันเกิด
เมนูที่เราสั่งวันนี้นะครับ ก็มีไก่ย่างนะครับ แล้วก็ลาบปลาดุก ส่วนทางขวาก็จะเป็นตำกุ้งสดนะครับ
ลาบ
ซึ่งอร่อยมากๆ
ลุงครับ อวยพรวันเกิดให้หน่อยครับ
ได้ครับ
คนนี้คนนี้คนนี้เกิด
นี่เหรอเจอคนนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ่ะสุขสันต์วันเกิดร่ำรวยนะ Happy Birthday สัส
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาจนจบนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ